สวัสดีครับนี่ก็อีกหนึ่งคันนะครับผมก็ขาประจำกันอยู่แล้วนะครับมาดู fitment นะครับ โอ้โห ขึ้นกับเกือบไม่รอดนะครับ ตรงนี้แต่ว่าก็ทำสำหรับสายซิ่งอยู่แล้วนะครับ fitment เขาก็ประมาณ51ถึงไหมบาง 49 เย็ดเคนะครับ มาชมรถกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปดูงานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ เจ้าประจำกันอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มีติดตั้งนะครับ อันนี้ที่เป็น MT นะครับ MT เดิมโรงงานเลยนะครับผม วันนี้ก็ติดตั้งตัวก้านนะครับ เปิดตัดหมอกที่ก้านนะครับ มันก็จะขึ้นโชว์แบบนี้เลยนะครับผม ชิปนะครับผม ชิปนะครับ เดี๋ยวเราซูมให้ได้เห็นนะครับ ก็เป็นสายไฟก็เป็นสายไฟชุด Honda Access นะครับ เปิดนะครับ เปิดตัดหมอกที่ก้านนะครับ ก็จะโชว์ที่เรือนไมล์เลยนะครับผม ใส่ได้ทุกตัวนะครับ ตั้งแต่ S ก็ได้นะครับ S M T S A T นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดก็โชว์แบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ บันทึกรูปหนึ่งรูปนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยกันไปครับ ก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ใส่ตัว ปลั๊กนะครับ ตัวนี้รถตัว MT นะครับ ก็ใส่ปลั๊กตัว CAN bus นะครับ ตรงรุ่นนะครับปลั๊กเสียบตรงรุ่นเลยนะครับ ผมก็เดิน CAN bus เข้าที่จอนะครับ สิ่งที่ได้กลับมาคืนมาก็คือเราก็จะปลดล็อกหน้าจอให้ด้วย แล้วก็จอตัวนี้นะครับ ใครนะครับที่ชอบเดิมๆ standard โรงงานนะครับ แนะนำจอตัวนี้นะครับ ก็เสียงนะครับ ตัวนี้ก็เราจะใช้SVC ตัวนี้ได้นะครับ มันก็จะ ปรับระดับความดังของรถนะครับ เสียงตามความดังของรถเลยนะครับ รถเราดังเยอะมันก็จะปรับขึ้นปรับสูงก็ปรับให้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมสิ่งที่ได้มานะครับ ส่วนต่อไปนะครับ สิ่งที่ได้มาอีกก็คือข้อมูลนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ นี้ก็ออกไปวิ่งมาแล้วนะครับ ผม มันก็จะวิ่งขึ้นมาที่จอนะครับ แล้วก็น้ำมันเราเหลือประมาณนี้มันก็จะบอกว่าวิ่งได้อีก193โลนะครับ อัตรากินนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ 3.2 โลต่อลิตรครับเราวิ่งประมาณไม่ถึง 2 กิโลนะตะกี้วิ่ง test นะครับ อัตราสิ้นเปลืองทุกอย่างขึ้นหมดนะครับ ระยะทาง AB นะครับ มี บันทึกด้วยนะครับ แล้วก็ เราก็สามารถที่จะเดิน 2 ปุ่มนี้นะครับ ควบคุมจอได้อีกนะครับ เป็นคีย์3นะครับ เข้ามากดดูหน้านี้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมสามารถที่จะเดินเข้าได้นะครับ ว่าให้ใช้งานควบคุมจอตัวนี้ครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ ชอบสายแบบว่า standard โรงงานจริง ๆ นะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะตอบโจทย์จริง ๆ นะครับ ผมก็ตัวนี้ก็ใส่เป็นปลั๊ก CAN เข้าไปนะครับ ก็ค่าต่างๆก็จะขึ้นมานะครับอันไหนที่ขึ้นมาได้ก็จะขึ้นมาให้นะครับ ผมก็จะประมาณนั้นนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากกับลูกค้า GK ลูกค้าเก่าแก่นะครับมาเรื่อยๆครับ มาเติมเรื่อยๆเติมบ่อยๆนะครับ ก็สวยงามนะครับ จัดให้นะครับ ปุ่มก็จัดไปจากที่นี่ครับจัดเต็มครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเกียร์ถอยเส้นจะโค้งด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ถ้าต่อตรงต่อครบหมดก็จะขึ้นนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากกับตัว GK นะครับผมอีกหนึ่งคันครับ สวยๆครับผม